สวีดัสสวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสบดีค่ะ สิสะบดีหรือสะดีนะคะ มื้อเช้านี้ก็สะไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ก็ยังว่ามื้อนี้เป็นวันหยุดจ้ะพี่น้อง แต่ว่าต้องมาเฮ็ดซ้อมแผนค่ะพี่น้องค่ะ แผนวันนี้คือแผนเผชิญเหตุ มื้อนี้ก็บ่หนักปานใดค่ะพี่น้องค่ะ เบาๆ ค่ะ แผนนี้สบายๆ ง่ายๆ ตอนนี้หวานก็มาดูบริเวณที่เป็นจุดประจำการของหวานที่ต้องเข้าแผนนะคะ ทุกๆ คน ตอนนี้ก็เลยมีเวลานิดหน่อยมาสอดส่องดูไม้ประดับสวยๆ จริงๆ แล้วเป็นไม้ดอกนะคะ ต้นนี้นะคะ คือต้นดอกจำปีนั่นเองค่ะ แต่พอเขาตัดแต่งให้เป็นไม้ประดับนะคะ เขาก็มีความสวยงามพอประมาณ ข้างบนนี้คือดอกเฟื่องฟ้า ตอนนี้ไม่มีดอกค่ะ จะออกดอกฤดูหนาวนะคะ ทุกๆ คน ตอนนี้ก็ได้แต่เป็นไม้ประดับไปชั่วคราว เห็นดอกไม้แวบๆ ดอกไม้แวบๆ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ ค่ะพี่น้องคะ เอ๊ะ ดอกอะไร เอ๊ะ ดอกอะไรพะนะ เดี๋ยวเราสิย่างอ้อมขึ้นไปเบิ่งข้างบนค่ะพี่น้องคะ สิพาไปเบิ่งดอกนี้นะคะ เป็นต้นไม้ชนิดเดียวที่มีดอกอยู่บริเวณนี้นะคะ ทุกๆ คน ดอกไม้ชนิดนี้มีชื่อว่าพยัคฆ์หมอก สวยบ่จ๊ะพี่น้องจ๋า ดอกมีสีขาวปนฟ้าอมเทา ออกดอกเป็นช่อกระจุกแน่นที่ปลายกิ่ง เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ลำต้นแตกกิ่งเห็นเป็นพุ่มค่อนข้างโปร่ง ใบเป็นใบเดี่ยวเรียวสลับ ผิวใบด้าน กลางกลีบดอกคล้ายกับมีร่องมีห้าแฉก เป็นดอกไม้ที่มีลักษณะเปราะบางร่วงเร็ว เหมาะสำหรับการปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับค่ะพี่น้องคะ เด็ดเอาไปใส่แจกันตกแต่งบ่ได้นะคะ เพราะว่าเขาสิเหี่ยวไวเฉาไว แต่ว่าคุณสมบัติพิเศษของเขาก็คือออกดอกตลอดปีนะคะ เหมาะสำหรับการปลูกเป็นพืชคลุมดิน หรือปลูกเป็นซุ้มก็ได้นะคะพี่น้องคะ เฮ็ดโครงเหล็กให้เขาขึ้นตามซุ้มนะคะ ดอกตูมที่ยังไม่บานจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ คล้ายๆ ดอกเข็มค่ะ ปลายแหลมนะจ๊ะ แต่บ่แม่นว่าเป็นช่อถี่ขนาดดอกเข็มนะคะ ทุกๆ คน สวยงามล่อผีเสื้อเป็นอย่างดีค่ะ ถิ่นกำเนิดของเขามาจากประเทศแอฟริกาใต้ บ่แม่นดอกไม้ไทยนะคะ เป็นดอกไม้นำเข้า แต่มานิยมแพร่หลายในประเทศไทยค่ะพี่น้องคะ ในการจัดสวนตกแต่งสวน เขาถือว่าเป็นที่นิยมทีเดียวเชียวแหละค่ะ ปลูกง่ายดูแลง่ายนะคะ ทุกๆ คน ใส่ปุ๋ยคอกธรรมดาค่ะพี่น้องคะ บ่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ เห็นบ่จ้า มีโตแมลงอิหยังก็บ่ฮู้ไต่อยู่ตรงนี้ ก็แสดงว่าเขาปลอดภัยไร้กังวลค่ะ ทุกๆ คนค่ะ <laughs> มันตอดบ่น้อนี่น้อ ตอนนี้หวานนั่งอยู่หน้าศูนย์การค้านะคะ แวะมาส่องเบิ่งจุดที่หวานต้องรับผิดชอบนะคะ แผนนี้หวานกั้นพื้นที่อยู่ตรงบันไดกระด้างฝั่งประตูสตาร์บัคค่ะพี่น้องคะ ก็เลยถือโอกาสมาเก็บภาพสวยๆ ดอกไม้สวยๆ มาฝากพี่ๆ น้องๆ จ้า เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ เดี๋ยวเข้าแผนก่อน